เออขีอ้ขี่อุปกรณ์มีรงงลำเน่ขี่เนาะขี่กักวครกันนะน ใช่ลูกโอเค้ี่มีมีบุญแจกลูกละเมื่อเอิญมีห้องกระท่อมมาหน,นิสบายดีปด้าลูกเนี่ยลูกทักทายสบายดีเด้อป้าลองเด้อพุณพ่อกันอีกแล้วก็สข้มานอนในนีน่คือเก่าคือเดิมมาพี่ได้ลูกปิดประตูกันไหมปิดตูกัน เก็กสาน้อยสามจุกมาอนีินี่เขาจะไปเปิดห้านให้ป้าไอ้สาวสู้ตัวได้มาอนีิเปิดห้านให้แม่น้องเปียวก่อนเจ้าของเจ้าตัวคนไปไปใช้ย,ยาไปอยู่พวกหมออยู่ตอนนี้กะไปใช้ยาไปไปร่างแผลที่ไหนปะ่ะไปช่วยหาค่ายาให้สาวสู้ตัวกัน ทายากับพ่อว่ะติดขาวโรงบาบาลทนไหวอยู่ว่ะมาดุปะย่างปะเปิดห้าใทีสาชุฟูเนียว่อยมาดินเนาะบุญกับเมื่องินเพ่ได้ดกเลยป้าเมื่อไม่อยากไปไปเปิดห้างทีสาชุเขาก่อนไปบาย ไปซอยหาค่ายาให้สาวชู้ได้ลูกหาชู้ติดค่ายาห้องหมออยู่ได้หาไม่ได้พ่ออยู่วะาห,าหาห้องหมอก็เศร้หาล้านว่ะแต่เงินเป็นเงินกีบเอ้ยเป็นเงินบาทนี่กะสองหกชิปทอง,งเกือบเกือบเกือบสามหมื่นพูดปะหาเซ็ตแม่นแลลูก อันไดนทางเขาให้ไปไปย่างวันนี้โอ้เจ้านี ot, ่ก็ได้นรถเี่ยนุ้ยูรีบอ่ะสีขาวก็รถยูรีแทะยูรีลงมาแน้ะบอเฮ้ยเดี๋ยวไปพูดพ่อกันเยอห้านไม่น้องเปียวหัแล้วเฮ้ยเปียวเปต้องเรียนลูก Để bữa đông Để bữa Ê bơi đồng điên Ê Ú bà Bây nè Bá thảo bà này thảo cần bình nè Ôi thảo ơi Chị bây giờ tốt bơ xì à? Nè Mạng Mà mua mày bỏ Mạng à, mua mày bỏ Ờ Văn tốt đó chậu. มีสามแผ่นกับม่มกักงอันนั้นอยู่เพื่อนอ่ะ้เขาขันอันนั้นนชื่อมั <c oughs> เนเผาเท่าขึ้นไปมือเห็นหลังข้าไม่อะเปิดห้านให้นี่ก่อนเฮ้ยด้วยน้ำเปิดห้านสินดุกไปได้ปะ nhanh mà mi con phèo, con phải đốt với con, con khỏe, con thoải mái. Thấy nhăn nhăn đụ, anh đấy, hử? anh đấy, nhớ máu. ยับมาสันนะโอเคออกมาบัดดิอเออแม่เปิดอันนี้ก่อน<ม>ตูกันเฮ้ยเอ,อ๊ะเปียวเข่าโรงเรียนวานนี่ทุ่งก็ไม่ได้เข่าห้าดเลยนะวานนี่จะหาหมอเลยแม่นสุดๆเลยนี่อันนั้นดึงประตูขึ้นเฮ้ยดย้วยด้วย เราบ่มีรูปตัวกันนะ

เมื่าไม่กินไม่กินยังตืว่าเนี่ยไฟดินยังอ่ะอีดาดินวานว่าไฟดินเนี่ยหมักอันมะนาวโพลหั่นกับชี้หุบหุบหั่นแล้วกัน แม่านมันมีคนลายแล้วันนี้เขาปิดแนวมากนะมันบได้คอยได้เปิดมันมีคนมาเฝ้า

Thì như là rất ăn phần đi thôi Đã đồ. đó Đó Cũng cứ nhấn mình phần đó Kép này mới đủ Kép kì ngua đó Kép chừng đấy Mò ơi nụ khả nụ ơi mắt đơ Mà đi xì này đơ Xì này đơ Bảo nhớ ơ nụ khả nụ khả nụ khả ơi đơ หาเงินค่ายาให้แม่น้องเปลวเลยสิให้สาวสุสิเดอ้อ,อดขอลูกค้าอยู่อุดหนุนเสิร์ฟในเด้อสิยังดูดะหาแนวนี่ก่อนเดอ้อหาไม่หาแนวมาตักอันนี้ก่อนดาวขี่งัวออกก่อนโอ้ขี่งัวก็ได้เออขี่ขี่งัวก่อน มีโลมน้วยเมย์ม่ไ้ขี่แล้วี่นี่ทักโไ มุดกัดเจ้าเลยอะไรมุดกัดได้ละมันไม่ใช่ยาเห็นไหมน้องดูไฮ้ยฮานี่อยู่บ่อโอ้ยเนาะหมดเียกันเลเนาะอือนี่เนาะอันเดียวบ่อกัดตัวเดียบบ่อตุ่มเดียวบ่อเอ้าตุ่มเดียวบ กาทำอ่ไ้เหนะดทำเพ่อทอดเนี่ยเอาแท้พี่ยาตาพี่ยาตะหาหันดู้ยด้วอกปะดูงเลยไหมดเงิมซื้อซซนไดเด้อสิเปิดห้านเด้อมาเลยไหมบีบีบังบังปิดห้านได้เลยสิหางขนค่ายาให้ป้าสุไ้สาวสุกันเด้อสิ ติดค่าหมาอสไายโยเงินบ่พอชับอ่ะอ้าวปวดตรงไแมน,นอือออืออวดเรียบร้อยแล้วบันนย้งยอวอันยังปืนตุม้มโกกาวา ันน้เปิดเด้เ้ยวันนี้เนะนะแปะไปมาแได้เสิสงง blends, เฮ้จุังตกใจเโอเคสสดีสวัสดีป้ารุงกรุูกแวันนีป้าร <mission> ุงกนบาเลย อขอบุญขอบคุณเอทีทุกท่านเลยขออาบอติดตามในรับยยชมขามโซนโคโชนาให้แม่น,อน,น,น้อกแน่ๆพอได้มีเงินซื้อนมคือเป็นเพิร์นนดนะลูกขอบใจได้ได้ไอนี่นยังอีกคันอีกเลยมุดกั้นอีกเลยมุดีเ่นเนาะเออหมุดี่เอาไถ่ายนะ <laughs> อืม สำหรับคลิปนี้เลยไมไดนเนยเชล่าไปก่อนเนอร์สบายดีอเอา้าขั้นนูแถนเลยายบายจุบจุบในลู้ายบายจุบจุบ <laughs>